สวัสดีครับ ตอนนี้เขาก็อยู่หน้าเวทีหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรน้องอะอาย พ่อจ๋าลูกจ๋านะครับ ตอนนี้เรา มาไกลนะครับ มาไกล160 กิโลนะครับ160 กิโลมาไกล มาอยู่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ FC บางคนก็เข้ามานะครับ เขาก็ทยอยกันเข้ามาแล้วเป็นงานใหญ่มากเลยนะครับ งานใหญ่จริงๆใหญ่มาก เนี่ย ก็ตอนนี้แอดมินก็อยู่หน้าเวทีหมอลำเสียงวิหคนะครับ ก็ ขับรถประมาณ3 ชั่วโมงนะครับขับรถประมาณ3 ชั่วโมงระยะทางก็160 กิโลนะครับ160 กิโล ตอนนี้ก็มาอยู่หน้า ห้างนะครับหน้าห้างนะครับ หน้าห้างครับหน้าห้างกับน้องอะอายนะครับ3 ชั่วโมงบางทีก็นานเนาะโอ้ยไม่ใช่3 นาทีบันทึกคลิปผมจะให้ได้3 นาทีถึงจะอัพนะครับ ตอนไฟสวยงามมากเลยนะครับท้องถนน บริเวณกว้างสนามหญ้าอย่างดีเลยนะครับ สนามหญ้าอย่างดีบริเวณกว้างขวางแต่ไม่รู้ว่าคนจะเข้ามาเยอะหรือเปล่าแต่ข้างนอกคนเยอะมาก เป็นงานใหญ่นะฮะ แต่คนจะเข้า เขาจะคีทีหมักมวลหรือเปล่าก็รอดูกันนะครับว่าคนจะเต็มบริเวณนี้ไหม บริเวณสนามกว้างมาก อันนี้แอดมินมาอุบลครั้งที่2นะครับ กับการมาถ่ายหมอลำแล้วก็ เป็น ครั้งที่2ที่ถ่ายครั้งแรกก็ถ่ายหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรน้องอะอายนะครับครั้งที่2ก็ถ่ายหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ปกติผมไม่มานะครับอุบลเพราะว่ามันไกลนะครับมันเลยศรีสะเกษมาอีก มันเลยศรีสะเกษมาอีกแต่มันมีบางอำเภอที่ไม่ไกลที่ผมมาคราวที่แล้วอะครับไม่ไกลนะ ผมมาครั้งแรกอะไม่ไกล น่าจะประมาณไม่ถึง100 โลมั้งครับไม่ถึง100 โลอันนี้มัน160 กิโลทีเดียวเชียวแหละนะครับ ก็ไกลนะครับ อ๋อคราวที่แล้วก็น่าจะก็130 130 130ครับ130อันนี้160เกินกันมา30 กิโลนะครับ ก็ ถ่ายให้รับชมกันเนาะว่าตอนนี้เรามา จัดให้กับ หมอลำเสียงวิหคนกพงศธรน้องอะอายนะครับ นักพัฒน์ก็จัดให้วันนี้ จัดให้เดินทาง3 ชั่วโมงนะครับ กับระยะทางเกือบ200 กิโลนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ